Historia que tú hiciste, historia por hacer. Hola สวัสดีครับ ชาวมาดริดดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผม สมต่วยวัยรุ่นชุดขาว ข่าวด่วนข่าวร้อนเลยนะครับ ล่าสุดครับ ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะครับ มีสื่อได้ออกมารายงานเรื่องของคิเลียน เอ็มบัปเป้กับทางสโมสรเรอัลมาดริดครับนำทัพโดยมาก้าสื่อชื่อดัง ออกมารายงานแบบ breaking นะครับ หรือว่าข่าวด่วนเลยว่าณเวลานี้ครับทางสโมสรเรอัลมาดริดได้เซ็นสัญญากับคิเลียน เอ็มบัปเป้เป็นที่เรียบร้อย และจะเป็นสัญญายาวถึง ห้า ปีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งสัญญานี้จะไปสิ้นสุดอยู่ในปี สองพันยี่สิบเก้า และเอ็มบัปเป้ครับจะมาเป็นนักเตะของเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ณ เวลานี้ครับข้อตกลงส่วนใหญ่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่เรื่องรายละเอียดลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ที่ยังไม่ได้ข้อสรุปเท่านั้นเองครับ ซึ่งเรอัลมาดริดครับได้บรรลุข้อตกลงกับคิเลียน เอ็มบัปเป้ในเรื่องของค่าเหนื่อยที่อาจจะต้องลดลงมาครับจากที่เคยได้รับอยู่กับทางสโมสรเปแอสเชเพื่อช่วยรักษาเพดานค่าเหนื่อยของสโมสรเรอัลมาดริดนั่นเองครับไม่ให้เพดานมันพังไป อันนี้ก็เป็นข่าวด่วนข่าวใหญ่ที่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ แต่ขึ้นชื่อว่าข่าวของเอ็มบัปเป้แล้วเนี่ยนะครับต่อจะให้เป็นสื่อมาก้า เป็นสื่อที่พอจะฟังได้นะครับ แต่สุดท้ายก็ต้องฟังหูไว้หูก่อน หรือว่าจะฟังหูไว้สัก สามแสนสามล้านหูเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ากับมาก้าเองฮะก็เคยมีพลาดเหมือนกันในดีลของคิเลียนเอ็มบัปเป้แต่ถ้าสมมติว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง มันก็เป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับ ซึ่งจริงๆนะครับก็มีบางสื่อได้ออกมารายงานเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับสัญญาของเอ็มบัปเป้กับเรอัลมาดริดไว้แล้วด้วยนะครับ อย่างที่แจ้งไปครับเซ็น ห้า ปียาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ค่าเหนื่อยจะอยู่ราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรต่อปี หรือตกสัปดาห์ละประมาณ สองแสนแปดหมื่น ถึง สามแสนแปดหมื่น ยูโร ไม่รวมภาษีนะครับ และมีโบนัสค่ากินเปล่าอีก ห้าสิบ ล้านยูโร ก็มารอติดตามกันไปว่าสุดท้ายแล้วจะจริงแท้แค่ไหนนะครับ แล้วสื่อใหญ่ๆ tier top tier god จะออกมารายงานเรื่องนี้ตามกันไปหรือเปล่านะครับ แต่สุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องรอสโมสรนั่นแหละชัวร์ที่สุดสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ